จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสี่สิบห้า แปลง แยกเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาหรืองบเงินกู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า แปลง โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดร้อยยี่สิบหก แปลง แยกเป็นขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ แปลง ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า แปลง ขนาดพื้นที่ สิบห้า ไร่ จำนวน สอง แปลง มีผลการประเมินศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา แบ่งเป็นระดับ เอ ต้นแบบศูนย์เรียนรู้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แปลง ระดับ บี เสริมสร้างสู่ต้นแบบ เก้าร้อยหกสิบเก้า แปลง ระดับ ซี ปรับตัวสู่การพัฒนา สองร้อยยี่สิบสาม แปลง จังหวัดร้อยเอ็ดขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ตามแนวทางทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองและอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน มีเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันและพึ่งพากันเองอย่างยั่งยืน ซึ่งมีกลไกสำคัญคือการสร้างเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน ผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิ การเอามือสามัคคีช่วยเหลือแปลงโคกหนองนาที่ประสบปัญหาน้ำท่วม การแบ่งปันพันธุ์พืช การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเป็นต้น โดยทั้ง ยี่สิบ อำเภอมีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาที่โดดเด่นดังนี้ แปลงนายสัญชัยช่องวาริน อำเภอทวัดบุรี แปลงนางหอมจันทร์บุญครอง อำเภอเกษตรวิสัย แปลงนายอุทัยกำเนิดมะไฟ อำเภอศรีสมเด็จ แปลงนายสมิงพลเยี่ยม อำเภอเมยวดี แปลงนายจิตติศักดิ์พลเยี่ยม อำเภอโพนทอง แปลงนายทรงพลสอนพลธรรม อำเภอเมืองสวง แปลงนายอนุไพรนามไพร อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แปลงนางอวยพรสืบเมืองซ้าย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน แปลงนายบัญชาพลทิพย์ อำเภออาจสามารถ แปลงนางสาวธิดานุชบุตรโท อำเภอพนมไพร แปลงนางพิสมัยคำภักดี อำเภอเชียงขวัญ แปลงนายสำรองเครื่องพาที อำเภอปทุมรัฐ แปลงนายปรีชาเหลาชรา อำเภอจังหาร แปลงนายบุตรดีอุ่นเมือง อำเภอหนองพอก แปลงนางสรินทิพย์คูเปอร์ อำเภอสุวรรณภูมิ แปลงนายนฤทธิ์สังสนา อำเภอโพนทราย แปลงนายบุญศิลป์ทองพดุง อำเภอโพชัย แปลงนางจีรนันท์บัวระบัด อำเภอเสลภูมิ แปลงนางคณิตนันท์ศรีจันทร์ อำเภอทุ่งเขาหลวง แปลงนางวุฒิกรฤทธิสอน อำเภอหนองฮี
สำหรับความภูมิใจในการทำโคกหนองนานะคะ เราได้สร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างแหล่งอาหารจากผลผลิตทางการเกษตร ในพื้นที่ของตนเองได้แบ่งปันได้ทำบุญค่ะ นอกจากนี้เรายังได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างชีวิตที่ยั่งยืน พึ่งพาตนเองได้ และลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และวิกฤตเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดในความภูมิใจก็คือความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในการทำโคกหนองนาก็ได้ประโยชน์มากกว่าที่เราคิด หนึ่ง เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ปลูกป่าห้าระดับโดยเฉพาะไม้ป่าโตแล้วก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นมากขึ้น สอง น้ำที่เคยแห้งแล้ง แต่พอเราทำโคกหนองนา แหล่งน้ำหลายที่ก็เหมือนธนาคารใต้ดินค่ะ น้ำของเราไม่ขาดเลย อ่า แล้วอย่างที่สามเรามีรายได้นะคะ จากการทำโคกหนองนาไม่ว่าจะเป็นขายปลา ขายผัก ขายผลไม้ และอย่างที่สี่เลยก็คือเราได้เป็นต้นแบบนะคะ ในการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาน่ะ มีคนมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เราก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุข มีรายได้ อ่า มีความสุขจากการที่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำและได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา เรา เรารักและชอบที่สุดค่ะ ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่นำโครงการโคกหนองนา และสิ่งดีๆมาสู่ชุมชนของเรา รวมทั้งครอบครัวดิฉันด้วย ขอขอบคุณมากค่ะ